ดูทุเรียนนะครับ ทุเรียนมีทั้งแบบแกะแล้วนะครับภูเล็กภูใหญ่มีหมดนะครับ ราคา110 170 บาท ทุเรียนหน้าทุเรียนต้องกินทุเรียนนะครับ ดูทุเรียนดูทุเรียน สองลูกนี้80 บาทเห็นไหมครับสองภูนี้80 บาท นี่มาดูรุ่นบิ๊กบิ๊กนี่ครับนี่เราต้องรุ่นนี้ครับ นี่พรีเมียมครับพรีเมียม เห็นไหมครับ ลูกหนึ่งก็จะได้3 ภู2 ภูแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่แกะเรียบร้อยแล้วนะฮะ กล่องหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ400 กว่าบาทหรือ500ประมาณ500หน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ500 กว่าบาท จำนะฮะนี่ พวกนี้นี่รับรองเนื้อนะครับ ก็คือพรีเมียมกินแล้วถ้า เนื้อไม่ได้นี่เคลมได้เลยนะครับ จะไม่เหมือนกับ แบบเล็กๆนี้นะครับ ถ้าเล็กๆอย่างนี้ซื้อแล้วซื้อเลย ติดราคาให้เห็นเลย แต่ถ้าพรีเมียมอย่างนี้นะรับรองเนื้อคือถ้าเนื้อที่เอาไปกินแล้วไม่ผ่าน เรารับเคลมเลยนะครับ เอามาเคลมได้เลยเปลี่ยนได้เลย นะครับ โอ้บิ๊กๆเลยครับเห็นไหมว้าวดูเนื้อละเอียดเลยครับ นี่
ไปซื้อปืนยาวไหม ไปซื้อปืนยาวไหม
แจ่มมากนะครับ นี่คือหน้าของทุเรียนนะทุเรียนหน้านี้จะอร่อยเพราะว่ายังไม่ได้โดนฝน กินทุเรียนต้องกินหน้านี้ครับ และช่วงนี้ออกมาเยอะก็คือแก่ๆทั้งนั้นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับ ถ้าเป็นลูกอย่างนี้ก็คือโล160 บาทเห็นไหมโล160 บาทนะครับ ลูกใหญ่ๆนะ โล160 บาทหมอนทองระยอง ลูกหนึ่งก็จะประมาณ500-600 บาท นะครับทุเรียนระยองหมอนทองระยองรับรองเนื้อนะครับ นี่คือเป็น ทุเรียนที่ รู้สึกว่าเราจะรับมาจากที่ ตลาดอายาลา แหล่งค้าส่งทุเรียน ไม่ต้องไปถึงระยองนะชั่วโมงนี้เราไม่ต้องไปไกลถึงระยองเราก็ได้ทุเรียนนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ มี แบบแกะสำเร็จแล้วก็ยังไม่ได้แกะมีให้เลือกได้เลยนะถ้าแกะอย่างนี้เขาจะชั่งเป็นกิโลกิโลละประมาณ500หรือ600นะครับ ลูกประมาณ กิโล500 กว่าบาทว่างั้นเถอะ ส่วนถ้ายังไม่ได้แกะยังไม่ได้ปอกเปลือกอย่างนี้โลหนึ่งลูกเขาเรียกว่าโลละ160 บาท ลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่4 โล 5 โลนะครับ นี่ครับ ทุเรียนหมอนทองหมอนทองทุเรียน โอเคนะครับวันนี้จะพากินทุเรียนนะครับ บิ๊ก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  หน่าทุเรียนต้องกินทุเรียนครับลูกใหญ่มากครับลูกใหญ่ลูกใหญ่นะครับ แกะใส่กล่องกล่องนี้จะเป็นกล่องที่เจาะรูนะครับแล้วก็มีความอบอยู่ข้างในนะคือใส่แล้ว ถ้าเราอยากจะคงสภาพเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับแล้วก็เขาจะคงสภาพไว้ได้เลยแต่ถ้าเราใส่กล่องอย่างนี้ ความอบจะอบขึ้นแล้วก็ทุเรียนจะค่อยๆสุกขึ้น งอมขึ้นนะครับ
ทุเรียนไหมจ้าหวานมัน